พรรคพลังประชาชนปากีสถานหรือว่า พี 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 นะคะซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของปากีสถานยอมรับคำตัดสินของศาลสูงสุดที่มีคำสั่งให้นายยูซุฟราซากิลานีพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งคำตัดสินดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเพียงสองเดือนหลังจากที่ศาลสูงสุดนะคะสั่งให้นางกิลานีไปแจ้งกับศาลสวิตเซอร์แลนด์ให้รื้อคดีการทุจริตคอร์รัปชันของนายอาซีฟอาลีซาดาลีประธานาธิบดีปากีสถานที่ระงับการพิจารณาไว้ชั่วคราวขึ้นมาพิจารณาใหม่ซึ่งสวิตเซอร์แลนด์ระงับไว้นะคะเนื่องจากว่าให้เอกสิทธิ์คุ้มครองตามตำแหน่งประมุขของประเทศแต่ว่าศาลสูงสุดค่ะมองว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งศาลและก็เข้าข่ายการหมิ่นศาลดังนั้นจึงตัดสินให้นายกิลานีพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปากีสถานในที่สุด นอกจากนี้ค่ะศาลก็ยังออกคำสั่งให้กับประธานาธิบดีซาดาลีนะคะรีบรีบคัดเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาดำรงตำแหน่งให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้ตำแหน่งดังกล่าวว่างลงเป็นระยะเวลานานเกินไปโดยนายกิลานีก็ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของปากีสถานที่ถูกตัดสินในคดีดังกล่าวจนต้องพ้นจากตำแหน่งซึ่งเบื้องต้นนั้นนะคะก็ดูเหมือนว่าศาลไม่ได้เปิดโอกาสให้นายกิลานียื่นอุทธรณ์ได้แต่อย่างใด ทั้งนี้ประธานาธิบดีซาดาลีได้ถูกตั้งข้อสงสัยนะคะว่ามีส่วนพัวพันกับการทุจริตคอร์รัปชันด้วยการใช้ธนาคารในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นแหล่งฟอกเงินกว่า สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งศาลของสวิตเซอร์แลนด์ได้เลื่อนการพิจารณาคดีดังกล่าวออกไปหลังจากที่นายซาดาลีขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ